ถ่ายไปดูเลยนี่คือตารางเหรียญหมุนเวียน
ไปเจอวินมอเตอร์ไซค์กวนก็ให้
รอ9 เหมือนที่ผมพูดไปอย่าสลับปีแค่นั้นแหละช่องเหรียญ5 ให้ดูที่เหรียญ 5เอาปี40กับ 46จะมา
แล้วก็แค่ถามว่า เลยไฟแดงหรือยัง
อ้าวแล้ว
บอกว่าเหรียญ10ปี40 46นี่ไม่ได้
ต้องสภาพที่แบบใช้
แล้วคุณคิดว่าเลยได้ยังไงอ้าว
แบบ
เดี๋ยวค่อยว่ากันมันมี rate ราคาอยู่เห็นไหมอย่างเหรียญ5เนี่ยก็มี
แล้วผมจะแวะมาถามทำไมเลย
4,000 ถึง 7,000 นี่คือ
ทำไปทำมาถึงจะให้ผมพาไปส่ง
rate ราคาคร่าวๆ สภาพผ่านการใช้งานธรรมดาผม
อืม
นั่น
ก็ซื้อ 4,000 ถ้าสวยๆ
อืม
เออ
วิ้งๆเลยไม่ผ่านการใช้งานเลยผมก็ซื้อ 7,000
เราก็เป็นคนพื้นที่เนาะ
หรือถ้ามันมีมันขี้เหร่กว่าการธรรมดาอาจจะเหลือ 3,000 ก็เป็นไปได้ก็คือมันมี rate ราคาของมันอยู่เนี่ยครับเหรียญ 5ปี
อืมอืมอืม อืม
40เนี่ยใช่ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็เหรียญอื่นๆด้วยเหมือนกันเหรียญ10เหรียญอะไรแล้วแต่มันมี rate ราคาของมันอยู่ก็ถ่ายไปดูได้เลยนี่เอาไปดูที่บ้านได้เลยอันนี้สำคัญมาก
โอเคโอเค
อืมอืม
คืออันนี้เราไม่ต้องรอมรดกตกทอดจากคุณพ่อคุณปู่คุณย่าคุณยายคุณยายแค่เราเป็นคนช่างสังเกตในชีวิตประจำวันเราพลิกมาดูถ้าเราเจอจริงเราขายได้จริง
อืม ไม่รู้คือ แฟนผมแล้วเขาสะสมเขาเก็บ แล้วทีเนี้ย เก็บไปเก็บมาเขาบอกเฮ้ย
แค่นั้นเลย
ดวงเราได้เลย
พี่ไหนๆก็ไปนู่นแล้ว
เนี่ยเราดู
<laughs> ดวงเรามีเงินใช้เลย
แล้วก็
ใช่เราพลิกดูได้เลยเผื่อไม่แน่เราอาจจะเจอไอ้เนี่ยเหรียญ10 ปี33 เหรียญล้านมันอาจจะหายากหน่อยถูกไหม
แฟนขับไกลๆ อันนี้เขา ไหนๆก็มาแล้วก็มา
แต่เราอาจจะเจอ
เออ
ชวนเขามาไม่มา
พวกเหรียญ5 ปี 40หรือว่าเหรียญ50ตังค์ปี30 เงี้ย
ไม่เอาอ่ะจะได้ไป
46 เนี่ยเหรียญ 300เจอ2เหรียญก็600เราวันหนึ่งก็ได้ค่าแรงแล้วพูดถึงอ่ะถ้าเราเกิดเราพลิกดูอ่ะถูกปะล่ะมีโอกาสได้ตังค์อันนี้เลยไปดูได้เลยครับ
ขอถ่ายรูปคู่เขา ไม่เอาอ่ะไม่เอา ยังไงก็ไม่มา
โอเคค่ะ
ถ่ายรูปไปดูได้เลยครับจ้า
ขอบคุณค่ะพี่
จ้าจ้า